สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสองชอบช่วยนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสองชอบช่วยแล้วก็วันนี้ก็จะมา อวยพรแฟนคลับหรือว่าคนติดตามนะครับทางช่องผมนะครับ ขอให้ท่าน มีความสุข ในวัน ปีใหม่นะครับ เอาไว้ว่าปีใหม่ดีกว่า ขอให้คนที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับ ขอให้ท่านร่ำรวยครับ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณ แฟนๆที่ติดตามนะครับ คอยให้กำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิป คลิปอาจจะไม่ดีครับ ไม่ค่อยมีสาระ แล้วก็ มีสาระบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอด ผมก็จะพยายามทำคลิปดีๆนะครับ ให้ แฟนๆทุกท่านนะครับ ได้ติดตามได้ชมกันนะครับ อาจจะมีช้าบ้างครับ แล้วแต่ ผมจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆนะครับ ก็ขอบคุณยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอให้ท่านสุข มีความสุขในวันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอบคุณมากครับ